อ่ามาแล้วครับผม โอเค motherboard มาแล้วต่อปุ่ม power ผิดเฉยๆนะครับเมื่อกี้โอ เอฟ หนึ่ง เราก็จะมาเข้าหน้า setup setup ของตัว BIOS กันนะครับว่าเซตตรงไหนได้บ้างโอเค สวยไหม ก็ยังไม่เต็มระบบสักเท่าไหร่นะครับผม ไฟไอ้นี่ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูกันอีกทีหนึ่งอาจจะต่อผิดพลาดเฉยๆแต่ไฟข้างบนออก ก็แสดงว่าสายใช้ได้ แต่สายไฟนี้ต้องไปเช็คก่อนนะครับว่าต่ออะไรผิดพลาดหรือเปล่า โอเค เราไปลงไป เราบูตแบบเดิมๆไปก่อนนะครับผม ซี พี ยู temp เจ็ดสิบเลยเหรอ พัดลมข้างหลังหมุนไหมพัดลมข้างหลังไม่หมุนนะครับผม แฟนก็ต่อถูกแล้ว หรือแฟนจะต้องแยกกัน โอเคปิด มองเห็นแรมไหม มองไม่เห็น แฟนไม่เห็น แฟนอาจจะต้องต่อแยกหนึ่งสอง บูทเห็นอะไรไหม ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ติดตั้ง Windows Windows ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอสรุปให้ฟังเลยนะกันนะครับ ว่าจะจะจะเริ่มจากตรงจุดไหนติดปัญหาอะไรบ้างนะครับ เอาจากข้างข้างหน้าก่อนนะครับ ข้างหน้าก็จะมีปั๊มนะครับ ปั๊มชุดน้ำปิดนะครับ ชุดน้ำปิดก็จะมี อ่าแยกกันเป็นพัดลมสองตัวกับหม้อน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายนะครับ สายไฟนะครับ ต้องไปต่อกับสามพิน เส้นนี้นะครับ ต้องไปต่อกับสามพินข้างหลังนะครับผม เส้นนี้ก็ต้องมาต่อกับ แฟนนะครับ พัดลมแฟนหนึ่งแฟนจะแฟน ซี พี ยู นะครับ มันจะมีอยู่ในบอร์ด แล้วแต่บอร์ดนะครับ บอร์ดบอร์ดก็สี่ห้าอัน ตัวนี้มีสามอันนะครับ ใส่ใส่เข้าไปเลยนะครับ เป็นแฟน เอาช่องที่ว่างๆใส่เข้าไปได้เลยนะครับ มันจะเป็นสี่พิน แต่ว่า แต่ว่ามอเตอร์เขาให้มาจะเป็นสามพินนะครับ มันเสียบเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไฟมอเตอร์ถึงจะทำงานนะครับ อุณหภูมิมันถึงจะขึ้นให้นะครับผม ส่วนพัดลมก็ไปต่อกันที่หลังข้างหลังนะครับ ติดปัญหา นะครับ ในส่วนนี้ก็ฮาร์ดแวร์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกชิ้นนะครับผม ส่วนการจัดสายฟงสายไฟก็ ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับ ก็เลยเป็นสายหมกไปเลยทีเดียวนะครับ อันนี้สายการ์ดจอนะครับ เหลือไว้ให้ใส่พื้นที่ใส่การ์ดจอง่ายๆนะครับ การ์ดจอก็จะอยู่นี่ หวังว่าการ์ดจอคงไม่ติดนะครับผม เกรงเกรงใจอยู่ว่า น่าจะติดนะครับผมว่า น่าจะต้องถอดทิ้งแน่เลยเนี่ยซิงเนี่ย เอ่อ น่าจะเสียตังค์ทิ้งเปล่าๆนะครับ หรืออาจจะลองสลับมาใส่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มาใส่ตัวนี้ดูนะครับ เผื่อมันติดนะครับจะได้ แต่มันก็คงมองไม่เห็นอยู่ดีเพราะการ์ดจอมันก็บัง เอ่อ อาจภาวนาให้มันใส่การ์ดจอได้แล้วกันครับ เดี๋ยววันอีกไม่กี่วันก็จะได้การ์ดจอจากน้อง น้องมาใส่แล้วนะครับ เป็นเจ็ดสิบ เป็น จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับ ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับผม เรามาดูทางลมของด้านหน้าดีกว่าครับ ก็จะมีดูลมเข้า ดูลมเข้าสี่ตัวนะครับ ดูลมเข้า ดูลมจากข้างนอกเคสเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นเข้ามาในนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นพัดลมดูดลมออกนะครับ สามตัวนะครับ ดูดเข้ามา ตัวนี้เป่า เป่า เป่าลมร้อนออกไป เป่าลมร้อนออกไป ดูลมเย็นเข้ามานะครับ ทางลมมันก็จะประมาณนี้นะครับ เข้ามานี่ดูดเป่าออกนะครับผม ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมาเก็บสายนะครับผม ให้มันดีๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขอเป็นแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ ถ่ายรูปโชว์นะครับว่า ว่าเก็บสายแล้วมันจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ backplate นะครับ รอได้การ์ดจอมาเราค่อยแกะ backplate ออกนะครับ คือแกะแล้วแกะเลยนะครับ ประกอบเข้าไม่ได้นะครับ ก็ แฟนผมใช้ทั้งสาม สามอันหมดแล้ว ไอหัวนี้ก็ ต่อยากหน่อยนะครับ สาม pin นะครับ สาย เอ่อ สาย เอ อาร์ จี บี นะครับ ค่อนข้างลำบากนะครับ มันหักนะครับ ต้องเอามือมาดัน ไม่ต้องเสียบแน่นก็ได้นะครับ มันติดเหมือนกัน ไม่ต้องจำเป็นต้องโดนล็อกขนาดนั้น โอเค เราไปดูด้านหลังกันนะครับ โอเค หม้อน้ำผมก็จะติดออกมาอย่างนี้นะครับ เป่าลมเย็นจากข้างนอกเคสเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ดูดลมออก มันน่าจะไปโดนเคสข้างหลัง แล้วก็ดูดลมออกผ่านช่อง ผ่านช่องตรง ตรง ตรงนี้นะ มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผม เป่าลมเข้าปุ๊บ ดูดลมออกปุ๊บ แล้วก็เป่าออกทางนี้นะครับ ตัวนี้ก็ดูด ดูดนี่ออกนี่นะครับผม อ่ะ ตัวนี้สายหมกของจริงครับ เอช ดี สามจุดห้า หนึ่งลูกนะครับ ข้างในก็ต่อปัก ต่อ ต่อสายเยอะอยู่นะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สายพัดลมนะครับ สายอื่นๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม เยอะแค่สายพัดลม พัดลมทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับผมพัดลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนะครับ สิบตัวนะครับผมพัดลมในเครื่องนี้ โอ้โห ก็หัวโมเล็กก็ต่อกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อออกมาให้ดูหรือเปล่า คิดก่อนนะครับ ก็อาจจะต้องรื้อมาให้ดูนะครับ มาไล่สายกันว่า พูดแล้วก็รื้อเลยครับผม อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็มันจะมีสายแปลงก็คือเส้นนี้นะครับผม เส้นนี้ที่มันไปข้างหน้าที่ผมบอกว่ามันประกอบยากๆครับ เราก็มาต่อต่อต่อกันให้หมดนะครับ ต่อกันทุกเส้นทุกอะไรให้หมด มีรูไหนว่างต่อให้หมดนะครับผมไม่ต้องเหลือ ต่อเข้าไปถึงมันจะซ้ำกันมันก็ไม่เป็นไรนะครับผม เนี่ยมันต้องต่อเข้าประมาณนี้นะครับ ผมก็คงไม่ได้บอกละเอียดนะว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า มันหลายเส้นมากเลยนะครับผม ติดปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ หม้อน้ำค่อนข้างค่อนข้างประกอบง่ายนะครับ ที่แรกก็ยากแต่ว่าพอเรารู้ว่ามันจะเข้าไปที่ทางไหนเราก็โอเคง่ายเลยนะครับผม ยี่สิบสี่พินแปดพินอยู่ในนี้หมดนะครับผม โอเคผมขอไปเก็บสายก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเปิดดูไบองไบออดกันนะครับ โอเคเราไปพาร์ทดูไบองไบออดผมถอดอันนี้ออกเลยนะครับ ผมคิดว่าใส่เข้าไปก็คง ไม่ได้แล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจถอดออกเลยนะครับผม ถอดออกแล้วก็เอา เอาตัวนี้เป็นที่ <laughs> หมกโชว์อย่างนี้ไว้แล้วบังบังบังสายที่เราหมกไว้นะครับ อ่าโอเคป่ะ อ่ะเราก็จะมาดูหน้าเมมบอร์ดกันนะครับผมหน้า BIOS หน้า BIOS เฉยๆกันนะครับว่าประมาณไหนนะครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ อ่ะครับก็เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดทรงจัดตรงจัดโต๊ะอะไรให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดูหน้าตา BIOS กันนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่าผมก็ เป็นมือใหม่อยู่นะครับ อุณหภูมินะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ ไม่ได้รันอะไรนะครับผม ซี พี ยู fan ซี พี ยู fan Q fan Control นะครับ คลิกได้ไหมอ่า คลิกได้นะ ก็จะมี ซี พี ยู fan ตั้งเป็นแบบ M พี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ผมโหมดที่ตั้งเป็น auto ไว้แฟนหนึ่งนะ ตั้งเป็น ที ดับเบิลยู ได้ไหม เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังนะครับผม ผมจะตั้งเป็น ที ดับเบิลยู หมดเลยนะครับ เข้าไปที่ Standard Apply ติ๊ก All นะครับ ให้มันเหมือนกันเลยนะครับผมก็จะ Exchange ออกนะครับผม พัดลมก็จะหมุนทั้งสามตัวนะครับ ไอ้โหมดอะไรนี่ E System Training คลิกตึ๊กตึ๊ก โอเค อ่า นี่เราจะมาเปิดแรมนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูที่ตรงนี้กันนะครับ เป็น เป็น Prime เป็น เป็นเมมบอร์ดเป็น Prime A หกสองหกสองศูนย์ M ขีด A นะครับ เวอร์ชันก็จะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่ง นะครับ การ์ดจอเอ้ย ซี พี ยู ก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เจ็ดพัน นะครับ หก core สิบสอง thread นะครับผม ที่เหลือจะอยู่ที่ สามจุดแปด นะครับผม เริ่มต้นนะครับ Memory ก็จะเป็น ผมซื้อมาเป็น ดี ดี อาร์ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม bus ห้าพันสองร้อย นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น สี่พันแปดร้อย เนื่องจากเรายังไม่ได้เปิด ที โอ ดี โอ พี ซี นะครับ เราก็ต้องมาเป็น Disable นะครับ มัน Disable อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เป็น Enable มันก็จะเป็น ห้าพันหกร้อยสี่สิบ สี่สิบ นะครับผม ดูหน้าจอไหนได้บ้าง อันนี้ Aura Sync Sync Mode Sync Mode นะครับผม อะไรเนี่ย เราไม่รู้จักครับ ติ๊กไปแล้ว On จะเป็นตึ๊กตึ๊ก Support จี พี ยู Memory เราไม่สนใจกันแล้วเราไปตัว ไปที่ Advanced นะครับ Advanced Mode นะครับ เราก็จะมาดูแต่ละหน้านี้ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวไว้เรามาลองเล่นกันมาหลังนะครับ เรามาดูข่าว Master ก็คือเวลาเฉยๆ เอ ไอ Training ตึกตึกเป็น เอ ไอ Memory นะครับผม ว่าเราเราจะตั้งยังไงนะครับ ขอเดิมๆไปก่อนนะครับ ให้มันเสถียรเสถียรก่อน ตึก อ่ะ อันนี้คือคือรอบพัดลมนะครับ ทำไมแฟนสองรอบเยอะจัง เรายังไม่ได้ตั้งเป็น ที ดับเบิลยู นะ บูทนะครับ บูทก็บูทเป็น ยู เอ บูทก็เป็นบูท M dot อยู่แล้วนะครับผม ไปปึ๊บ save change ปึ๊บ ดูดิว่าจะหลังจากที่เปิด เอ็ก เอ็ม พี แล้วจะขึ้นมาจะเปิดติดหรือเปล่านะครับผม โอ้ไอน้ำขึ้นเลยนะครับ ข้างในเย็นจัด เหมือนไอน้ำเลยนะครับผม เปิดมาแล้วหน้าจอจะติดหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เปลี่ยน โอเค บูตติดนะครับผม โอเคเราจะไปดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ก่อนที่จะไปดู จี พี ยู อะไรกันนะครับ ซี พี ยู นะครับ หก core สิบสอง thread นะครับ ตอนนี้ speed อยู่ที่ สี่จุดสี่ จุดนะครับ สี่จุดกิกะเฮิรตซ์นะครับ แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับผม Memory นะครับ ที่พอเราไปเปิดมันเมื่อกี้เป็น ห้าพันสองร้อย แล้วนะครับ speed ห้าพันสองร้อย แล้วนะครับ เป็น bus ห้าพันสองร้อย แล้วนะครับผม ตอนนี้จะมีทั้งหมด สิบหก กิกนะครับผม ลูกหนึ่ง ลูกสอง ทางด้านกราฟิกนะครับผม